โอเคครับผมก็สวัสดีชาวฟีฟ่าชาวฟีฟ่าชาวคอนทราชาวพีบีชาวพอลแลง ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านทางบ้านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมา cast เกม Infestation Survival Story C นะครับทุกคนซึ่งวันนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้มาในฐานะผู้เล่นนะครับทุกคนคือทุกคนจำได้ใช่ไหมครับว่าที่ผมเนี่ยเคยไปเกรียน GTA เซิร์ฟมักกะเหว่าและปลอมเป็น dev เนี่ยปลอมเป็นแบบโปรประมาณนั้นแน่นอนนะครับวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาในฐานะผู้เล่นผมมาในฐานะ dev ที่ดีนะครับทุกคนซึ่งผมเนี่ยก็จะไปเกรียนมันเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยมักกะเหว่าเนี่ยมัน stream อยู่และประเด็นเนี่ยว่าวเนี่ยมาเล่นวอซีเนี่ยไม่ค่อยเก่งนะครับทุกคนซึ่งณตอนนี้เนี่ยมันก็ไปเดินฟาร์มอะไรของมันไปเรื่อยแน่นอนนะครับทุกคนพอเราเนี่ยมีตัว dev เนี่ยเราก็จะมีแผนการอันดีของช่องของเรานะครับทุกคนซึ่งเดี๋ยวบอกก่อนนะครับทุกคนว่าณตอนนี้ตัว dev เนี่ยได้อยู่ในมือผมแล้วโฮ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 ดู ต้องบอกอย่างนี้นะทุกคนว่าอันนี้มันไม่ใช่ตัวหลักผมนะครับตัว King SoYer เนี่ยจะเป็นตัวเล่นนะครับทุกคนส่วนตัวเนี้ยก็จะเป็นเอาไว้แบบผมเนี่ยเข้าไปแบนโปหรือว่าเข้าไปนั่งหายตัวดูไอ้คนวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไวๆอย่างเงี้ยก็จะช่วยแอดมินอ่ะเขาแบนโปไปด้วยนะครับส่วนหนึ่งในเวลาที่เราว่างอ่ะเราก็เพลินๆโคตรเพลินเลยนะการที่เราไปนั่งหาโปตัวหนึ่งแม่งเพลินชิบหายต้อง teleport ไปหาตัวนู้นเพื่อไปดูประมาณ2นาทีว่ามันทำอะไรมั่งอะไรแบบเนี้ยมันก็สนุกดีนะครับโอเคแต่ก่อนอื่นนะครับทุกคนก่อนที่จะไปเกียรติมักกะเหว่าเนี่ยซึ่งกล่องนี้นะครับมันจะเป็นกล่องที่เติมเงินสะสมนะครับมีตั้งแต่ 5,000 10,000 30,000 50,000 อะไรประมาณนี้ขอขายของนิดนึงนะก่อนจะไปนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น Infestation Sea เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาลองเปิดกันเลยนะครับว่ากล่องนี้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างเผื่อบางคนเนี่ยยังไม่รู้ซึ่งกล่องนี้เนี่ยพอเราเปิดขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีFAMAS มี LS แล้วก็เป็นไอรูปเนี่ยคือปืนยิงแล้วซ่อมไม่ได้นะครับทุกคนส่วนถ้าได้ snipe เนี่ยมันก็จะเป็น snipe ที่ต้องเอาไป craft เพื่อเป็น snipe แบบที่แท้จริงนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาเปิด10กล่องว่ามันมีอะไรมั่งเปิ้ง LS ถือว่า มาก FAMAS ถือว่า มาก R93 ถือว่ายังดีอยู่นะครับทุกคน FAMAS ถือว่า กูเข้าใจในมุมผู้เล่นแล้วไอ้สัตว์ <laughs> โอเคโอ้โหโอ้โหโอ้ยยังได้ SP อยู่นะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยสองนิ้วโป้ง เซิร์ฟนี่เซิร์ฟกูจริงหรือเปล่าเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอา snipe แตกเนี่ยไปเกียนมักกะเหว่านะครับทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมนึกว่า snipe ซ่อมไม่ได้ไอ้เหี้ย snipe แตกไอ้เหี้ยนี้ดีนะผมบอกก่อนโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอา M107 ไปเกียนมักกะเหว่ากับ VS แล้วกันเนาะเพราะว่าต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า snipe ตอนนี้เนี่ยก็ยังราคาแพงหูฉีกอยู่นะครับทุกคนซึ่งใครที่ว่างๆเนี่ยก็สามารถมาฟาร์มขายได้ไม่จำเป็นต้องเล่นเป็นคือเราแค่ฟาร์มอย่างเดียวนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยไปลุยกันเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มแผนการกันเลยนะครับทุกคนเพราะว่านะตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็อยู่ใน TS 3ของว่าวนะครับมันก็ให้พี่อาร์ตเนี่ยสอนนู่นสอนนี่สอนนั่นมันอยู่เพราะว่าตัวมันเนี่ยก็เล่นไม่ค่อยเซียนแล้วมันก็อยากเล่นเดี๋ยวเราปิดเสียงเป็นแบบ
See you soon.
sleep ไว้ก่อนแล้วเราค่อยเปิดเสียงฟังมันแล้วกัน
Yeah, boy.
Sound resumed.
อยู่ไหมวะเดี๋ยวผมดู stream มันก่อนมันอยู่เซิร์ฟพรีเมียม11มี1คนเดี๋ยวผมเปิดเสียงไปฟังก่อน
Sound resumed.
A few moments later.
เซเตอร์ 410
ขอตีบอสยิงบอสสักประมาณ
โอ้
วันนี้ขอวันละชั่วโมงพอละเต็มที่อะ
มันฟาร์มอยู่นอลาด
หาอะไร
แต่น้าดีนะแต่ถ้าพี่ไม่ชวนผมก็ไม่เล่นนะอันนี้ผมบอกเลย
นะครับ
เองก็เอาแบบว่าทำตัว
โอเค เดี๋ยวผมเนี่ย
skill เต็มดี
จะวางสไนให้มันไว้ตรงไหนดีทุกคน
ผมอะคือผมจะบอกว่าผมช่วงนี้คือผมวุ่นวายอยู่ที่นั่นไงพี่ที่เซิร์ฟที่โรงเรียนไง
อ่า
ผมไปทำอยู่ตรงนู้นแล้วก็แต่อย่างท่านอย่างพี่ไม่ชวนอะผมก็ไม่เล่นนะเอาจริงเพราะว่าตอนนี้มันผมอะอยากเล่นนะแต่ผมไม่มี
เดี๋ยว
อ่ะ
เวลา มันติดตรงนี้แหละมันไปนั่งทำอยู่แต่ตรงนู้นไงพี่
อ่าฮะ
มันจะเห็นสไนปะวะ
นี่ไงเดี๋ยวหาเวลาไว้ก่อน
มันจะเห็นสไนปะวะมันจะเห็นสไนปะ
เพราะว่าไอ้ฟ้ามันลงคู่นะ
มันกำลังมา
ผมเห็นสายฟ้าเล่นผมเห็นสายฟ้าเล่นบ่อยแต่ผมมันไม่ค่อยได้เล่น
เฮ้ยโอ้โหวีเอ็นวินต่อเลส เฮ้ยมันเห็นปะเฮ้ยมันไม่เข้าอ๋อมันเห็นผี
ฟาร์มอยู่ไหนอะ
ตลาดพี่ตลาด
มันเห็นปะ
มาดิมาดิมาดิ
มันไม่เอ้า
Why are you running?
ทำได้กันหรือเปล่า
ฮะ
Why are you running?
เฮ้ยมึงไม่เห็นสไนเหรอเฮ้ย เอาดี เอาดี
เนี่ยเวลาผมมานะ
เอาด
เวลาผีมมาเล่นนอลาดนะ
อ่า
อันนี้นึกถึงวันวานเลย
เฮ้ย
ฟาร์มผมจะฟาร์มรอบเมือง
มึงตาถั่วหรือเปล่าเนี่ยเอาดี
อ่า อ๋อรอบนอกก่อนใช่ไหม
ไอ้เวน
ใช่ใช่ครับนอก
มึงไม่เห็นสไนกูจริงดิมึงอยู่ไหนเนี่ย
อ่ะโอเคที่เหมือนผมจำได้นะผมจำได้จริงๆว่ากล่องเนี่ยมันจะอยู่แถวเนี้ย
มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนข้างบน
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย ฮัลโหลพี่อาร์ตเห็นใน stream ผมปะ
แล้วมึงไม่เก็บอ่ะ
เห็น
แล้วมึงไม่เก็บล่ะ
มัน drop อย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ย
เอ้า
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 อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย
บั๊กเหรอ
คืออะไรพี่เขาทุกคนครับเห็นใน
มันบั๊กเหรอ
stream ไหมครับ อะไรอันนี้ เดี๋ยว เก็บ VS แล้วตายเหรอ
เดี๋ยว
เฮ้ย ใครเห็นบ้าง
ไอ้เหี้ยไอ้นี่โปปะวะ
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเฮ้ยนานทีกูมาเล่นด้วย What the fuck คนดูเห็นเหมือนผมไหมครับ ทุกคน
รีบรีบลงดูของดิ
เดี๋ยวผมจะเปิดเผยตัวด้วยนะ
มาเลย
ไหนหรอ
อุ้ยเฮีย VS นะเว้ย มันมี drop อย่างนี้เดี๋ยวพี่ผมไม่ได้เล่นนานอันนี้ผมไม่รู้นะมัน drop อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ปกติ มัน drop จริงเหรอวะ
โอ้ยเฮียแล้วมันออกเซิร์ฟไปแล้วด้วย
เอาจริงๆถ้าคนที่ฟาร์มจริงๆอ่ะมันจะถามคำนี้เหมือนกันหมดเลยเพราะมันไม่ค่อย
เอ้า
drop ในแบบพื้นนะครับเดี๋ยวผมจะสลับปืนให้มัน
ว้าว ไม่น่าใช่นะผมจำได้เว้ยคนดูทุกคนผมจำได้ว่าผมตี้กับมันไปแล้ว
เดี๋ยวผมจะ
มันตี้ผมมาไม่ผมว่าไม่ใช่มันแน่นอนไม่ใช่คนครับ
ไม่ใช่คนแล้วเป็น
เมื่อกี้
มันปึ๊ก
ใครนะ
ผมเดาน่าจะ VS
เลยอ่ะมันปึ๊กเลยอ่ะเมื่อกี้
ผมจะอันนี้ drop เป็น M1 นะ
ผมเดาว่าน่าจะ VS มัก
VS
แล้วตาย นี่อะไรเนี่ยพี่
VS บักโอเคมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
บักใช่ไหม
บักเปล่า
กูกำลังจะโชว์เชิงเลยเก็บกล่องรอบ
ลองผีลองผี ลองผี
มาผมจะให้มันเก็บก่อนนะผมจะให้มันเก็บก่อนนะ
airdrop ของยังอยู่
M
อุ้ย
เฮ้ย
พี่ อุ้ย เดี๋ยว พี่ M1 พี่ M1
ไปก่อน ไปไฟก่อนไปไฟก่อน
เดี๋ยวนะ
ไปไฟก่อนไปไฟก่อน
ไอสัตว์กูก็จำไม่ค่อยได้ด้วยไอ้เหี้ย
โอ้ยผมทำบาปมันเกินว่ะทุกคน เอาจริงๆอะ
นี่แหละนี่แหละ
ผมทำบาปมันมากเลยนะเนี่ย
แบบแต่ก่อนเลยอะนึกถึงคือแต่ก่อนเลยอะ ที่มึงไปต่อยมวยอะ
พี่อาร์ตผมไม่ได้ยินเสียงแล้วนึก เฮ้ย
เฮ้ย
พี่
อู้
M1 M1 M1
เฮ้ย
ไอ้ปอ
โปนะโปนะ ปืนลอยได้นะ
อันนี้ปอครับปอ
เอ้า
โอ้ยโอ้ย
พี่เห็นใน stream
โอ้ย
อยู่เปล่า
ไหม
โอ้ยท้องแข็ง
รีบลงรีบลง
โอ้ยท้องแข็ง
รีบลงเอาปืนลงด้วยรอบเนี้ย
โอ้ยเฮียอันนี้โปพี่มันโป มึงจะไปสู้ยังไงล่ะไอ้อาร์ตมึงไหวไหมเนี่ย
ไม่มึงลองเอาปืนยิงกราดเลย
โอ้ ผมท้องแข็งทุกคนโอ้ ผมไม่ได้ทำบาปน้องผมเกินไปใช่ไหม ไม่ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วมันรีบลงมาลงมาแล้ว
เดี๋ยวมึง นี่ เดี๋ยวมึงลงไปมึงลงไปนะถ้ามันโดดอีกมึง report เลย
เออ
โอ้มันดิดแล้วมั้งพี่เอ้ย
มึงดูก่อนว่าของมีอยู่เปล่านั่นน่ะ
โอ้ ไม่ละ M1 มันมีของด้วยนะเมื่อกี้ผมกดมาแล้วมันได้นะทุกคนเห็นปะ ของมันเข้าตัวนะ
อืม
ไม่ผมยังไม่ทันได้โชว์ปืนเลยเมื่อกี้ เฮ้ย
เอ้า
ภาพไม่โหลดวะ
ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ย
มันกลัว
เฮ้ย
M1 หาย
รีบเก็บก่อน
เดี๋ยวพี่
เซิร์ฟรีของหรือเปล่า
อันนี้คืออะไรนี่
รีบเก็บรีบเก็บเซิร์ฟรีของ
ผมดูครับอันนี้ผมอัดคลิปไว้หน่อยนะเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
อะ
เฮ้ย
มึงหาย
อันนี้อะไรนี่ โอ้กระเป๋ากูเต็ม
โอ้โหปวดหัวว่ะ
ไม่พี่มันโปรหรือเปล่าเนี่ย
มึงซื้อกระเป๋าสิ เอฟซื้อกระเป๋าสิ
ไอ้ผมทำบาปมันเกินจริง
อันนี้อะไรเนี่ยนี่
โอ้ โอ้
เอฟซื้อกระเป๋าสิน้อง
เฮ้ย
เฮ้ย มึง report ดิมึง report ดิกด
พี่มันไม่มีชื่อนะ
โอ้ผมท้องแข็งมากเลยคลิปเนี้ยเอา IMI มาด้วยนะ
อันนี้เขาเรียกอันนี้คือโปรหรือเปล่าครับคนดูครับ
IMI
อีเหี้ย อันนี้กูเพิ่งมาเล่นนะเนี่ย
มันลงแล้วทุกคนเซิร์ฟ15
รอบนี้ถ้ามึงตามกูมาคือกูก็ไม่รู้กูจะพูดยังไงอะไรไอ้เหี้ย
โอเคผมเจอแล้ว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 
ถ้ามึงตามมารอบนี้มึงกูขอให้ชีวิตมึงหมกไหมอะตกนรก มาลายสิ้นทั้งอินทรีย์อะ ดูนะครับตอนนี้ไม่มีคนนะ ดูเป็นพยานนะครับผมไม่มีคนนะครับ ไม่แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยผมว่าจริงๆมันต้อง report
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเล่
ว่าเล่นละ
นอภินิหารให้มันดู ผมเปิดเผยเป็นตัวตนแล้ว
โอ้ยมึงจะโปทำไมเนี่ยเฮ้ย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ย โอ้ไอ้เหี้ย มึงเลื้อนจังวะ อันนี้ใคร ทำไมมันเลื้อนจังอะพี่
อุ้ย
เฮ้ยดูเห็นไหมอันนี้ดูพร้อมกันเลยนะครับดูพร้อมกันเลยนะครับ
ดูพร้อมกันเลยนะครับ
โอ้ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเลื้อนอะไรเนี่ยเฮ้ย มึงไหวไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เฮ้ย พี่ยักษ์โอ้
โอ้ย
มันไม่ตายพี่
ยิงมันละน้องไม่ยิงมันอ่ะ
ไม่ยิงพ่อมึงนะกูยิงแล้วไม่ตาย คนดูมึงเห็นเหมือนกูไหม มันไม่ตายครับกูยิงแล้วกูยิงแล้วกูยิงแล้วมึงไปย้อนดูได้เลยกูยิงแล้ว
กูคือโปรที่โหดที่สุดยุคนี้ของวอซี
ฟาร์มบอสเก่งจัดเลยอ่ะ
ไปอย่างเลื้อนอ่ะ แล้วพี่อาร์ตนี่ก็ไม่ลงมาเล่นกับกูด้วยเฮียดูแต่ stream มันก็ไม่ลงสักที
ลงแล้ว
อุ้ยมันออกแล้ว
ลงแล้วโดน
โอ้
มันออกแล้วคนดู
อ่ะ พอละเฮียกูพักไล่สัตว์ โอเคแล้วทุกคนก็ถ้าใครอยากเล่นก็ ไปลองเล่นกันดูด้วย นะครับผม ไอสัตว์มาทีเดียวกูโดนเลยทีนี้
โอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับเอาจริงๆอ่ะตัวโปรเนี่ยมันน้อยลงค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเพราะว่าทีมงานเนี่ยแบนกันไวแล้วก็ทีมงานเยอะนะครับถ้ามีจริงๆก็ไปอยู่ใน beginner ซึ่งทีมงานอ่ะตรงนั้นอ่ะมีประมาณหลัก10คนบวกนะครับภายใน24ชั่วโมงเนี่ยมีเยอะมากๆที่ดูแลนะครับทุกคนโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ก็ตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ